สวัสดีเบอร์กระปอมหางลายทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจก add-on นารูโตะนะครับ พอตอนเข้าโลกมานะครับ มันก็จะมีของมาให้สามอย่างนะครับ ก็จะมี อันนี้นะครับ ก็เป็นราเมงนะครับ ที่นารูโตะชอบนะครับ แล้วก็น่าจะเป็น lucky block นะครับ อันนี้ แต่ต้องใช้ใน game mode Survival เท่านั้นนะครับ น่าจะใช่นะครับ เพราะเป็น game mode นี้มัน เอ่อ ทุบแล้วไม่ได้ของอะไรนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มีนินจาอะไรเกิดเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงนะครับ เนี่ยพอปามันก็ไม่ได้นะครับ กดค้างหน้าจอมันก็ไม่ได้นะครับ กดย่อมันก็ไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ใช้ยังไงนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนินจานะครับ ก็อันนี้ก็สามารถกินได้นะครับ เนี่ย ก็มาดูของ กันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีของอะไรบ้างนะครับ แต่ที่ผมเห็นมาน่าจะเป็นชุดเกราะพวกอะไรงี้นะครับ โอ้โห ของเยอะมากนะครับ ผมจะเอาออกสุ่มๆมานะครับ มีสัตว์หางด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนแล้วขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้น่าจะเป็นชุดชุดเกราะนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ดูนะครับ โห ใส่ได้จริงๆด้วยนะครับ นะครับ ก็เลื่อนมาให้สุดเลยนะครับ ก็ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ พวกเด็กกระโปรงมันเล่นกันแถวนี้นะครับ ก็มีอาวุธอะไรมากมายนะครับ นะครับ น่าไว้ น่าจะใช้ติดหลังได้นะครับ ผมไม่รู้มันใส่ยังไงนะครับ อ๋อ ใส่ตรง รองเท้านะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเสียงผมเบาไปก็ขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยครับ โคตรเท่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนตรนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันใส่ยังไงนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันใส่ยังไงนะครับ เนตร ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ก็ขออนุญาตปรับเป็น มุมเดิมนะครับ อุ้ย โอเคนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าใช้ยังไงจริงๆนะครับ นี่ เดี๋ยวผมลองตีดูนะครับ ไม่ได้จริงๆนะครับ ก็จะมีอันนี้ด้วยนะครับ คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่ค่อยได้ดู การ์ตูนเรื่องนารูโตะนะครับ แต่ก็ดูบ้างนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้รู้อะไรทุกอย่างนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีคัมภีร์ด้วยนะครับ มัน drop เองนะครับ อุ้ย อุ้ย พอปาออกมามันจะเป็นเรียก สัตว์หางออกมานะครับ เนี่ยครับ นี้น่าจะเป็น สี่หางนะครับ เป็นลิงนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ อันนี้ผมสุ่มมานะครับ ปั๊บ อ้าวไม่ได้นะครับ อุ้ยได้แล้ว ต้องกดค้างนะครับ นี้จะเป็นกี่หางเนี่ย อันนี้จะเป็นหกหางนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะต่อสู้กันหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบใช้ดูไปเรื่อยนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าคนใช้เป็นนะครับ ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรด้วยนะครับ ผมถอดชุดนี้ก่อน นะครับ นี่คืออะไรเนี่ย เป็นรูปเก้าหางนะครับ ผมไม่รู้ใช้ยังไงนะ เดี๋ยวลองตีสัตว์ดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ไปดูอย่างอื่นกันดีกว่านะครับ ใครใช้เป็นก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นพลังนะครับ เดี๋ยวผมลองกดย่อดู อุ้ย มีเสียงด้วยนะครับ โห ต้องกดย่อนะครับ อุ้ยแหลก ก็โดดสูงด้วยนะครับ มันเป็น เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ก็ นี่ครับ มันจะมีบวกนะครับ ตรงนี้ ตรงข้างซ้ายนะครับ ว่าบวกอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับ โอเคครับ ผมรู้วิธีใช้แล้วครับ อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย ก็จะเป็นของเหมือนกันนะครับ เพิ่มเอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นพลังของเก้าหางนะครับ ก็เป็นรูปของจิ้งจอกเก้าหางนะครับ มีพลังขึ้นมามากมายเลยนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดเข้าไปเล่นกันได้นะครับ มันก็จะเกิดตามธรรมชาติเลยนะครับ สำหรับนินจาพวกนี้นะครับ โอ้ผมขอกินนมก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะแหลกหน่อยนะครับ เพราะเอฟเฟกต์มันเยอะนะครับ หานมก่อนนะครับ เจอแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เอฟเฟกต์ก็ได้หายไปแล้วนะครับ อันนี้ผมลองใช้ดูนะครับ ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปิดเนตรมาแล้วนะครับ เป็นเนตรวงแหวนอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้สัตว์หางนี่ก็แข็งแกร่งมากเลยนะครับ ก็สามารถไปต่อสู้หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้มีอะไรเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ สปาวนะครับ ผมก็ลืมดูนะครับ โอ้ย อันนี้ลาเวเตอร์นะครับ อุ้ย น่าจะเป็น น่าจะเป็นแท่นบูชาอะไรสักอย่างนะ อุ้ย น่าไม่ใช่แท่นแล้วเลยครับ นี้มันให้ไฟผมมาด้วยนะครับ ไฟสีฟ้านะครับ หรือว่า มันเป็นเอฟเฟกต์ที่ผมใช้เมื่อกี้นะครับ ก็มาดูอันต่อไปกันเลยนะครับ ผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับ เพราะผมรีวิวไม่หมดนะครับ มันเยอะมากนะครับ อันนี้จะเป็นสองหางนะครับ นะครับ อุ้ย อันนี้เป็นสามหางนะครับ เนี่ย พวกที่อัญเชิญมันก็ drop ตรงทั่วไปเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เสกนะครับ เนี่ย อ๋อ ไม่หมดนะครับ เยอะนะครับ อันนี้ อุ้ย มีตังค์ด้วยนะครับ นะครับ สามารถซื้ออะไรได้ผมก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับ กดค้างที่พื้นนะครับ อุ้ย เสียงไก่นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ สามารถอัญเชิญสัตว์หางมาได้เลยนะครับ กดค้างที่พื้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ add on นี้ ถ้าผมพูดผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ อุ้ย มีอะไรเด้งจังเลยนะครับ อุ้ย เสียงไก่นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมจะลอง เอาอะไรมาทำดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ เดี๋ยวลองตีดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้คืออะไรผมก็ไม่รู้นะครับ ผมจะใส่ชุดให้ดูนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ แป๊บนึง ผมจะเอาชุดมาใส่ให้ดูนะครับ มันเท่มากเลยนะครับ อุ้ย เนี่ยครับ พอใช้เนตรแล้วมันก็จะสวมที่ตาเราแบบนี้นะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ ก็เท่ไปอีกแบบนะครับ จะเอาชุดเกราะมาใส่ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็เอามาใส่ ตรงนี้เลยนะครับ โคตรเท่นะครับ ก็สามารถนำไปเล่นกันได้นะครับ เล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ โอ้โห อย่างเท่อะ เดี๋ยวผมจะใส่เนตรอันนี้ให้ดูนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกเนตรอะไรนะครับ ก็จะมีเสียงไก่ดังก็ขออภัยด้วยนะครับ มาหาก่อนนะเนี่ยครับ ผมไม่รู้คืออะไรนะ โอเคนะครับอุ้ย มันจะมีขึ้นแบบนี้ให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นหอกนะครับ พอพอถืออย่างอื่นมันก็จะปล่อยลงนะครับ นี่ครับ โคตรเท่นะครับ มาดูกัน โอ้โห โคตรจ้าบบอกเลยนะครับ ใครไม่เอาไปโหลดเนี่ยครับ พลาดมากเลยนะครับ สำหรับ add-on นี้ ก็ผมจะพยายาม รีวิวให้เยอะที่สุดนะครับ เนี่ยก็จะเป็น ที่คาดหน้าผากตามแคว้นต่างๆนะครับ ก็สามารถเอาไปใส่กันได้นะครับ มีชุดเกราะเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ ไปดู วิธีโหลดวิธีลงกันเลยสำหรับวิธีโหลดวิธีลงนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ กดไปที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปของผมนะครับ แล้วก็กดตรงสีฟ้านี้เลยนะครับ มันจะมีสองไฟล์นะครับ เป็นไฟล์อันนี้ เป็น ไฟล์อันนี้นะครับ กับไฟล์อันนี้นะ ก็ให้ทุกคนนะครับ กดดาวน์โหลดไปทั้งสองไฟล์เลยนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็กดไปที่ไฟล์เลยนะครับ นะครับ สองอันนี้นะ เนี่ย กดไปที่ไฟล์ เลยนะครับ พอกดไปปุ๊บ มันจะขึ้นรูปแบบนี้นะครับ ก็กดไปที่รูป Minecraft นะครับ กดปุ๊บ มันก็จะเด้งเข้าไปในเกม Minecraft นะครับ เท่านี้ก็เสร็จการวิธีลงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ก็ สวัสดีครับ